สบายไป
ชัดเจน
สบายดี
นะ สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินเพอน้ำกันมื้อเนี่ย แซ่บๆพ่อแม่พี่น้องนะ เอฟ ซี บ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะมากินข้าวน้ำปานลุงเด้อลูกหลานบ่ว่า อยู่ใส่ตัวลูกนะเนาะอยู่ดีมีแฮงทุกคู่ทุกคนมากินน้ำกัน ว่าผิดว่าพลาดขอโทษขออภัยเด้อ
เดี๋ยวล่ะ
อืมแล้วต่อ
โอ้ยเว้าหลายปวดดอก สบายดีสวัสดีพี่น้อง มาเด้อจ้ากินเพอน้ำกันเด้อพี่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ ภาษาไทยเรียกว่าก๋วยเตี๋ยว ภาษาลาวว่าเผอ มามาพี่น้อง เป็นแซ่บบ่เนี่ย นูโด ยำมีนูโด ว่าภาษาอังกฤษนำมีคนอังกฤษ
เพชรกับสดๆอืม
เออแซ่บๆนัวๆ
เพื่อต้องมีหมึกพริกกับ หนาวแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องหนาวฝนแล้ว ลมฝนตกแล้วเนาะ อยู่รัฐอินเดียนา
มันบ่ทันนั่นเนาะมันหนาวใบไม้
ผู้ใดถามมาพี่น้อง
ร่วง
เอฟ ซี ไทยบอกเพิ่นถามมาอยู่รัฐไหนน้อ อยู่รัฐอินเดียนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
บอกทุกคนเด้อเด้อนี่
อืม
เด้อเด้อ
นี่เฮ็ดเพื่อปันกินนะ อืม
ปันไผกินอ่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี
อืม
กินเบิดบ่ เอฟ ซี มึงนูนำ
บ่นัวหลายหรอก บ่เอานัวแบบ บ่เอาบานฉุม มักธรรมดา พวกนี้แห้งเด้
อืมครับประมาณไปเนาะ
อืม
มื้อพักผ่อนในพาเดียวไปกินวันเสาร์บ่ได้เฮ็ดเวียก
บ้านนี้เป็นแบดกิน
อืม สองเท่าพาเดียวให้กิน
อืม ตื่นซอยศีลบ่ขาดป่ะ
อืม
ศีลบ่ขาดออกจากกัน กินแล้วป่ะ เพื่อมา บ่เอาหัวผักหน่อยๆมาปลูกบ่ได้คือดกกินเขาจะกิน ทำไมเถอะ
อืม
มาปลูกใส่บ่ได้บ่หนึ่ง อืมเพื่อนได้เพื่อนได้ปลูกนี่บอก มันอ่อนแล้วก็มากิน ตัวตัวเหงามันก็เหงาล่ะ กินผักสลัดได้หลาย
อ๋อ ฮ้อน
เผื่อบักใหญ่กันมาจะกินเพิ่น ลูกชิ้น
กินพือนี่กินบ่ได้กัดมักพริกดิบกับบ่แซ่บ บ่ได้ไปฮอดฮ้านเผอกินบ่กินมักพริกดิบ <laughs>
อ๋อดวงเนี่ยเด้อ
อืม
สมัครได้เถื่อได้เลย เอาน้ำบ่
กัดบักพริกขี้หนู
โอ้ย บีบมังกรหน่อยได้มันอ่อนๆ
อืม
<laughs> บาเก็บหน่วยปลายได้นะไม่ถือตัวหน่วยบกว่ะ
หน่วยปลายุ่มบักพริกน้ำหมอก เผ็ดเด้
เดี๋ยวสกัดมายาวๆให้เบิ่ง
อืม
เผ็ดบ่
เป็นจังได
เผ็ดคือกัน
อืม
เผ็ดคือกัน มันมีเนื้ออ่อนบ่ กินเพื่อนกินเพื่อนเนี่ยมักสิเปลืองเจีย เหื่อออก น้องเอ้ย งัวตัวเดียวหยาบน้อยหนึ่งเนาะ
อืม
ซอยเบิดปะเนี่ย
บ่ อืม
หนวดดวงก็เอาเสือๆสิ เนาะ
อืม
โอ้เพชรพี่น้องเอาพริกเลย โอ้ รายการได้การ
เป็นไงเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่เท็กซัสนี่ซิโนตกหลายอยู่บ่ลืมหรือตกหน่อยเนาะ ยังปลูกมะคันทินปลูกผักอีเลิศได้หั่นน่ะ
บ่าวลาว
อืมบ่าวลาวบ่ซื้อลาว
อืม บ่าวลาวไปถ่ายวิดีโอ
ส่งข่าวมาได้เด้อทางอินเดียนานี่ จังฮู้ <coughs> เบิ่งอันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นถ่ายเป็นสวนผักสวนหญ้า
YouTube
YouTube หั่น
ส่องบ่าวลาว
อืมส่องบ่าวลาว เพราะว่ามะคันถินบ่ ผักหญ้ามันยังบ่ตายหั่นนะผักอีเลิศก็บ่ตายว่าปลูก แสดงมันตกบ่หลายติ เนาะ
จำเทนเนสซี
แบบเดียวกับอยู่เทนเนสซีเนาะเทนเนสซีนี่ปลูกได้พ่อแม่พี่น้องมะคันถิน เวลา วิทยามหนาวแล้วมันเกิดขึ้นมานะ แต่ว่าอยู่รัฐขาน้อยอยู่นี่ ปลูกที่หนึ่งครับบ่ได้พังเลิกตายได้ต้นคันถินได้
เกี่ยวมาเด็กมาตื่น
ยังผักอีเลิศบ่ทันลองเนาะ
ปลูกหลา ปลูกหลา
อืม
มันต้องลงแต่หัวปี ให้มันได้กินใบหางมันลงเดึกละหางมันกาแก้วมันไปละ
ปีหน้านี่ปลูกเนาะ ปีนี้ปลูกบ่ทันนั่นเนาะ
ออกไปแล้วลงโลด
โอ้ตัวอีกพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งนู่นเนี่ย อืม
ผักหอมเสริมก็จะเหียดอ่ะ เพราะว่ามันแก่ละ แต่เฮิงเราบ่ได้กินมันเนาะ
อืม
ก็เลยแก่ อิ่มบ่
อืม
ขน้อยหั่นกินเพิ่นนี่บ่มักจะสิเอาในเฮาสิเนี่ย
เนอะ
เอานำมา
อืม
ขน้อยบ่มักซี้นลวกใส่เป็นหยังจังว่าซั่น
น้อยนะมักซีนแหละ
ขน้อยมักแต่ใส่อันนั้นใส่
เบิดหรอบ่
ใส่อั่วเออบ่แม่นใส่อันซี้นอือซี้นเปื่อยตัวนั้นเอา
อืม
พอมักต้มเปื่อย
มื้อนี้ฝนตกลิ้นได้พ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ใบตองตก
อืม
อันใบตองเหลืองฤดูใบไม้บ่ทันได้หล่นผักขาวทองแล้วก้อยซี้นแซ่บอยู่ฮะ
อืม
ก้อยปลา
ยังอยู่ซีนซื้อมามันไว้ก้อย
มันหยาบๆหั่น
ปิ้งสำลายกับซอยซอย
ผักพอเถอะงัวตัวนี้บ่ค่อยตู้ผัวเราอยากแห้งแล้วก็จัดการเฮ็ดเมียไปเก็บผักอยู่นอกกันโอ้มันเฮา
อืมลม
หกเฮา หกบ่ทันดัง
อืม
หก
อืม
ดังบื้อๆเพิ่นอันนี้บ่เหนียว
อืม
มันคือเพิ่น
เฮามักตัวเส้นใหญ่เส้นแปะๆนะ
แต่ก็เส้นแดกแซ่บ เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเฮ็ดขี้ดักกันเส้นใหญ่เส้นน้อยบ่อยาก บ่อยากนุ่ม เนาะบ่เหนียวเนาะ
อืม
กินแค่นี้
คิดอยากเผลอมันคาเดียวเฮ็ดกิน เมื่อนี้เฮ็ดกินเผลอเออเฮ็ดเผลอกินก่อนว่ะ
อยู่ในกับพันอยู่ ในไร่กับพันจะกินเพ้อว่าจริง ไปกินนั่นอยู่หานไทย บ่อิ่มป่ะวะ
กินแล้วกินเนาะ
กินอยู่หานไทย ก็แซ่บอยู่
อุดหนุนกันพ่อแม่พี่น้องไทยลาวซอยกัน เป็นทอดปลาก็แซ่บเลยเนาะผัดปลาใส่อันผักกะใบกะเพราบ่ ก็แซ่บ
จากขโมย
อีหลาออเดอร์เอาเด้
นางใหญ่
นางใหญ่เนาะ นางนาออเดอร์เอา
ลาบซี้น
ลาบซีน พาลูกไปลิ้นไปเที่ยวพ่อแม่พี่น้อง ไปหากิน ก๋วยเตี๋ยว ลืมถามจักเพิ่นอยู่จังหวัดใด บ่ได้ถามลืม ออกมาโอ้ยบ่ได้ถาม
หนองคาย
หนองคายบ่ เพิ่นอยู่หนองคายเด้อพ่อแม่พี่น้อง
พ่อเพิ่นอยู่คนลาวเวียงจันทน์
พ่อพ่อเป็นคนลาวแม่เป็นคนไทย พ่อเป็นคนเวียงจันทน์ ว่าสิโปรโมทอันฮ้านเพิ่นให้ พาวพดมื้อนั้น พาไปเวียกแหน่
ได้เทื่อก่อน
หลายเทื่อก่อน
ดึงเพิ่น
หลายเทื่อก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องสิถ่ายให้เบิ่ง ร้านก๋วยเตี๋ยวไทย คนหนองคาย
ไทยลาวกินแล้วล่ะ หลายละพอละ เอาอยู่ดีมีแห้งพี่น้อง หมกแตงอ่อนก็ยังมีอยู่นี่
บ่เบิดแตงกับ
ยัง
เต็มตู้อยู่พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่
เอาปิดไป พี่ก็เก็บมาเต็มถ้วยกินได้คำเดียว กินได้แล้วพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเมื่อสุขุทุกคนพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ มีกินยังเฮ็ดยังกินก็สิให้พี่น้องเบิ่งทุกเทื่อนั่นแหละคันมันมีโอกาสได้ถ่ายกันเนาะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งเมื่อสุขุทุกคน